ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเนาะครับ พ้อกันอีกเป็นประจำ นอยรวม นอยรวมของวันที่นะ แต่วันนี้เบิ่งผลของเมื่อวานก่อนเนาะ วันที่ไป วันที่ 5 ของวัน นอยรวม นอยรวมของวันที่ 15 ว่าให้เด่นที่ 4 1 2 7 เน้นรูดที่ 4 กัน นอยเฉพาะกิจออก 219 กับ 50 ก็เข้า 19 ตัวเจาะตรงๆ นะครับนะ นอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษออก 094 ข้างล่างออก 39 อันนี้ก็มา 4 อยู่ แต่ว่าจับบ่ถืก จับคู่บ่ถืกเนาะ นอยปกติออก 334 กับ 85 อันนี้ก็มา 4 ก็จะจับคู่บ่ถืก 85 เข้าเนาะ นอยปกติ เอ้ย นอย VIP บัดนี้ออก 556 กับ 47 ก็เข้าตัวกัน 47 ตรงๆ เลยครับเนาะ ผลของฮานอยมื้อวานนี่ก็เข้าอยู่ แต่ก็เข้าน้อยตัว ขออภัยเอฟซีเด้อ ขออภัยท่านผู้ฟังผู้ชม มา เฮามาเบิ่งมื้อนี้บาดนี้ มื้อนี้ของวันที่ 16 มีนานี่ นอยรวม มื้อนี้ให้เด่นไปที่ 7 8 6 5 เน้นวิ่งรูดที่ 7 กับ 8 7 ก็จะมี 78 76 75 71 กันคือ 72 ตัวเน้นก็คือ 78 กับ 76 หลัก 8 ก็จะมี 86 82 84 89 ตัวกันคือ 83 ตัวเน้นก็คือ 86 กับ 82 หลัก 6 ก็จะมี 62 64 69 63 ตัวกันคือ 60 ตัวเน้นหลัก 6 ก็คือ 62 กับ 64 5 ก็จะมี 51 52 53 59 ตัวกันคือ 58 ตัวเน้นหลัก 5 ก็คือ 51 กับ 52 อย่าลืมไปกลับเด้อครับเด้อ อ่านคำเตือนทุกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้ เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนการพนัน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ เป็นแนวทางดีๆ ของทางช่องยูทูบของ ต.มหาเฮงเด้อครับเด้อ มื้อวานเข้าหน่อย มื้อนี้ผมคิดว่าจะเข้าหลายนะ เน้นวิ่งรูดที่ 7 กับ 8 เอาแข็งๆ 7 กับ 8 นี่ไปวิ่งไปรูดเบิ่ง แต่ก็ขอฝากอีกตัวหนึ่งด้วยครับ ของฝากรัฐบาลไทยมื้อนี้วันที่ 16 นี่ ตามผมคิดคำนวณเบิ่งนี่ ตามเฮ็ดเบิ่งมาหลายปีฮะ 9 กับ 6 นี่ วิ่งรูดบนล่างนี่ ผมคิดว่าน่าจะมานะ ถ้าผู้ใดบ่มีแนวทางก็เบิ่งเอารัฐบาลไทยนี่ ไปพิจารณาเบิ่งเด้อ 6 กับ 9 นี่วิ่งรูดนี่บนล่าง มาอย่างน้อยหนึ่งตัว ผมคิดว่ามาคักๆ ล่ะ รัฐบาลไทย รัฐบาลนอยนี่ก็ ของนอยเนี่ยก็ 7 กับ 8 นี่มาคักๆ แหละ จักสิมานอยใดแค่นั้น คิดพิจารณาเด้อครับเด้อ มักก็ว่ากันไป บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน อย่าไปคิดหยังหลาย เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน เบิ่งว่าลาวเข้าบ่น้อของ ต.มหาเฮงนี่ว่าซั่นเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อครับเด้อ ทางช่องยูทูบของ ต. มหาเฮงเด้อ ของ ต. มหาเฮงเท่านั้น เป็นแนวทางดีๆ ถ้าบ่มักตัวที่ผมเจาะผมเน้นเนี่ย ก็สามารถเอาตัวเด่นนี่ไปจับกับผู้อื่นได้เด้อครับเด้อ เอา ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมาน ให้นั่นนะ มื้อแลงก็ตบมือกันเฮตึงเด้อครับเด้อ